ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับ เพจเทคนิคบ้านม่วงนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มา แบ่งปันเกี่ยวกับการวัดหาขั้วของคอมเพรสเซอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์ของแอร์ของตู้เย็นหลักการเดียวกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น แบบลูกสูบหรือแบบโรตารี่นะครับ ในตัวอย่างนี้ผมได้คอมเพรสเซอร์ของตู้เย็นมานะครับซึ่งเป็นแบบลูกสูบ เราจะรู้ได้ยังไงว่า ตัว สามขาเนี่ย ขั้วไหนเป็นขั้วไหนเราควรจะต่อ ไฟเข้าขั้วไหน เป็น ขด common ขด run ขดสตาร์ทนะครับ ซึ่งใน คลิปนี้ผมก็จะ พาทุกท่านมา ตรวจเช็คตรวจวัดดูว่ามันมีหลักการยังไง ซึ่งก่อนอื่นผมก็จะอธิบายก่อนนะครับว่า ไอตัวสามขาเนี่ย มันมี วงจรมีหลักการยังไงก็คือ ผมจะกำหนดให้เป็นหนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสองสามตามตำแหน่งขาหนึ่งสองสาม ผมให้หนึ่ง สอง แล้วก็ สามนะครับ ขาตั้งกล้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ หนึ่งสองสามตรงเนี้ย ทีนี้เราก็จะวัดนะครับ วัดหนึ่งกับสอง สองกับสาม หนึ่งกับสาม เพื่อที่จะบันทึกค่าแล้วก็ มันจะมีวิธีการ เช็คว่า ค่าแต่ละค่าแล้วก็ จะบอกถึงตำแหน่งขานะครับเรามาเริ่มวัดกันเลยตอนนี้ผมจะใช้ดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับ วัด จะได้ดูค่ากันได้ง่ายส่วนมิเตอร์เข็มก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับตั้ง ย่าน R คูณหนึ่งนะครับวัดโอห์ม R คูณหนึ่ง zero adjust ให้เรียบร้อย ส่วนมิเตอร์ดิจิตอลก็ ตั้งไว้ที่วัดโอห์มที่ย่านสองร้อยนะครับ นี่เราเริ่มวัดเลยนะครับ ผมวัดที่หนึ่งกับสองก่อนนะครับ หนึ่งกับสอง ถ้ามีปากคีบจะดีนะครับ มันรวมจับไม่แน่นอยู่ที่ ยี่สิบหกนะครับ ผมให้ประมาณที่ยี่สิบหกนะครับไม่มีปากคีบมันรวม อันนี้ยี่สิบหก ยี่สิบหกโอห์มนะครับ หนึ่งกับสอง อันนี้เรามาดู หนึ่งกับสามนะครับ หนึ่งกับสามอยู่ที่ประมาณหกสิบหนึ่งนะครับเมื่อกี้ หกสิบหนึ่งโอห์มผมให้หกสิบหนึ่งโอห์ม หกสิบหนึ่ง โอห์มนะครับ นี้ ขาสองกับสามนะครับ สองกับสามอยู่ที่สี่ สามสิบอ่าผมให้สี่สิบโอห์ม สี่สิบ โอห์มนะครับ นี่เมื่อเราได้ค่าโอห์มมาแล้ว ทีนี้เรามาดูนะครับว่า ให้เราสังเกตนะครับสามตำแหน่งเนี่ยค่าโอห์มที่มากที่สุดก็คือหกสิบหนึ่งใช่ไหมครับหกสิบหนึ่งโอห์ม ทำไมถึงมาก เราจะรู้เลยว่า ตำแหน่งขาที่สองก็คือ ขด C ครับเป็นขั้ว C หรือ Common นะครับ Common ก็คือเป็นขาร่วม ทำไมหนึ่งกับสามถึงได้หกสิบหนึ่งเพราะว่าเป็นขาร่วมก็คือ จะมีขดลวด อยู่ระหว่างหนึ่งมาสอง แล้วก็ขดลวดมา ระหว่าง สองมาสาม สองขดลวดเนี้ยรวมกันก็เลยได้ค่าที่สูงที่สุดครับนี่แหละคือ ที่มาของ ค่าโอห์มตัวนี้และเราก็จะได้ ขาที่อยู่ตรงข้าม ระหว่างค่าโอห์มที่มาก ก็คือเป็นขา common หรือขา C นะครับ ขาที่สองคือขา C นะครับ พอเราได้ขา C แล้วทีนี้ เราก็มาดูครับว่า ไอ้สองสองขดที่เหลือเนี่ยหนึ่งกับสอง แล้วก็สองกับสามเนี่ย ให้เรา จำไว้เสมอเลยว่า ขาไหนที่ค่าโอห์มมากระหว่างสองขดเนี่ยขานั้นก็คือขาสตาร์ทนะครับ ขาสตาร์ทหรือขา S สี่สิบ โอห์มนะครับขาสามเนี่ยจะเป็นขา S S หรือสตาร์ทนี่แหละครับ อ่า ส่วนหนึ่งกับสอง ยี่สิบหก โอห์มขานี้จะเป็นขา run ขา run หรือขา R ครับ นี่คือวิธีการ หาตำแหน่งขาของตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ ใช้หลักการเดียวกันหมดนะครับเราจะรู้ด้วยถ้าเกิดว่าวัดแล้วโอห์มไม่ขึ้นแสดงว่าขดลวดขาดนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่า ระหว่างขดลวดสองขาเนี่ยสองขดเนี่ย วัดแล้วมีค่าเท่ากันก็คือมันช็อตหากันนะครับใช้ไม่ได้เช่นเดียวกัน ช็อต ค่าเท่ากันหมดระหว่างสองขดนี้แล้วก็วัดแล้วโอห์มไม่ขึ้นก็คือเสียนะครับ อ่า แล้วก็ลำดับต่อไปในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกิน คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา แนะนำวิธีการต่อใช้งาน อาจจะต่อผ่านแคปสตาร์ทหรือไม่ผ่านก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าใครจะคิดประดิษฐ์ แล้วก็ผมจะพานำคอมเพรสเซอร์เก่านี้มา ใช้ทำประโยชน์ได้อีกหลายอย่างครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะยาวไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ